สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมาเปิดประวัติของนางเอกจากละครเรื่องเสาห้า พร้อมกับอัปเดตผลงาน ทั้งผลงานที่ผ่านมา แล้วก็ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ว่าพวกเธอเนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง แล้วแต่ละคนเนี่ยเคยผ่านละครบู๊มาบ้างหรือเปล่า จะเล่นเรื่องเสาห้าได้ไหม ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปของพระเอกไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะคะ คือทำคลิปของพระเอกไป แล้วก็มีคนเข้ามาดูนี่แหละ เขาเลยขอให้เรามาทำของนางเอกบ้าง ตอนแรกกะว่าจะทำแค่ของพระเอกอย่างเดียวนะคะ มีคนขอมา เราก็เลยจัดให้มาทำคลิปของนางเอกบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีทับทิมด้วยนะคะ ซึ่งทับทิมเนี่ยเธอก็อยู่กับช่องมานานแล้ว เป็นตัวแม่ของช่องไปแล้ว ซึ่งเราเชื่อว่าหลายคนรู้จักเธอเป็นอย่างดี เพราะว่าติดตามผลงานเธอมานานนะคะ เราเองก็เช่นกัน แต่คลิปนี้เอาเป็นว่าเราถือว่าเป็นการมาอัปเดตผลงานของทับทิมไปในตัวก็แล้วกันนะคะ ส่วนนักแสดงอีกสี่ท่าน ก็มีเนยประภาดา เจด้าสรัญญา แล้วก็น้องใหม่แกะกล่องเลย ก็คือการณัชชาแล้วก็การเมนิสานะคะ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักนางเอกทั้งห้าคนกัน แต่เป็นประวัติเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อย่างเช่นวันเกิด ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ รวมไปถึงผลงานที่ผ่านมา แล้วก็ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเคยผ่านละครบู๊มาบ้างหรือเปล่า เพราะว่าการที่จะมาเล่นละครเรื่องนี้เนี่ยทุกคนต้องเล่นบู๊ได้นะคะ เพราะว่าหลายคนก็คงจะติดภาพละครบู๊ของอาฉลองใช่ไหม ทุกคนไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชายจะต้องเล่นฉากบู๊ได้ดี ซึ่งก็มีนางเอกถึงสามคนเลยนะคะ ที่เคยผ่านละครบู๊มาแล้ว และเขาก็เล่นได้แน่นอน ส่วนนางเอกน้องใหม่อีกสองคนเนี่ย อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีในละครนะคะ แต่เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่นางเอกคนแรกของเรากันเลย การณัชชา รับบทเป็นกุ้ง ในละครเรื่องเสาห้า การเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบสี่ ปี การณัชชา เธอเป็นนางเอกน้องใหม่ของทางช่องเจ็ด เธอได้รับตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ นะคะ ได้รับตำแหน่งปุ๊บ ก็ได้เข้ามาเซ็นสัญญา เป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดทันที พร้อมกับลงผลงานละครเรื่องแรก ก็คือเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ซึ่งกำลังถ่ายทำอยู่นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเสาห้านี่แหละ เธอรับบทเป็นกุ้ง ประกบคู่กับเกสพล นางเอกคนต่อมาก็คือการเมนิสา เธอรับบทเป็นม่านฟ้าในละครเรื่องเสาห้า การเมนิสาเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี การเมนิสาก็เป็นนางเอกน้องใหม่ของทางช่อง เจ็ด เช่นกัน ประเดิมผลงานเรื่องแรกก็คือเรื่องทะเลลวง เป็นนางเอกรองนะคะ ซึ่งกำลัง on air อยู่ ในละครเรื่องเสาห้า เธอรับบทเป็นม่านฟ้า ประกบคู่กับบอสชนะกัน นางเอกคนต่อมาก็คือเจด้าสรัญญา เธอรับบทเป็นแตน ในละครเรื่องเสาห้า เจด้านะคะ เธอเกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบแปด ปี ผลงานละครของเธอนะคะ ก็มีเรื่องหัวใจเถื่อน เพลงรักเพลงลำ จุมพิตพยัคฆ์สาว ทองสิบ เรื่องนี้เป็นละครบู๊ของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตร เรื่องต่อมาก็คือเทพธิดาป่าคอนกรีต นักบุญทรงกฎ เรื่องนี้ก็เป็นละครบู๊ ยึดฟ้าหาพิกัดรัก เรื่องนี้ก็เป็นละครบู๊นะคะ เป็นหนึ่งในซีรีส์ภารกิจรัก แต่บทของเธอเนี่ยไม่ได้บู๊นะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องสุดรักสุดดวงใจ แล้วก็พ่อตาปืนโตตอนหลานข้าใครแตะ อันนี้เป็นละครของค่ายอาฉลองภักดีวิจิตร แล้วก็มนต์การบันดาลรัก ยอดรักนักรบ ตลาดบังเอิญรัก ฟ้ามีตะวัน และที่ on air อยู่ตอนนี้ก็มีเรื่องคู่แค้นแสนรัก แล้วก็เรื่องเสาห้า เธอรับบทเป็นแตน ประกบคู่กับโอ๊ตลัทธี นางเอกคนต่อมาก็คือเนยประภาดา เนยรับบทเป็นบัว ในละครเรื่องเสาห้า เนยเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันเธออายุ ยี่สิบหก ปี ผลงานละครของเธอนะคะ เรื่องแรกก็คือนักรบตาปีศาจ เธอได้เป็นนางเอกเลย แล้วก็เป็นละครบู๊ด้วยนะคะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องละอองดาว ในคืนหนาวแสงดาวยังอุ่น เรื่องสองนารี แล้วก็เรื่องตะกรุดโทน อันนี้ก็เป็นละครบู๊เหมือนกัน ม่านบังใจ แล้วก็คนเหนือคนเรื่องนี้ก็เป็นละครบู๊นะคะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยหลายคนชมเธอเลย ว่าเธอเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่เล่นละครบู๊ได้ดีนะคะ ท่าสวย ส่วนผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ก็มีเรื่องเกาะรักกลหัวใจ แล้วก็เรื่องเสาห้า เธอรับบทเป็นบัวนะคะ ประกบคู่กับโดนัทภัทรพล นางเอกคนต่อมาก็คือทับทิมอัญญลิน ทับทิมรับบทเป็นชลดา ในละครเรื่องเสาห้า ทับทิม เธอเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ เธออายุ สามสิบ ปีแล้ว ผลงานของทับทิมนะคะ ก็มีเรื่องรักแท้แก้ได้ ธิดาวานนอนสอง รอยรักรอยบาป ตะวันยอแสง คุณชายตำระเบิด เหนือมนุษย์ คู่แค้นแสนรัก ธิดาวานนอนสาม นายตำรวจตรวจหัวใจ อสูรน้อยในตะเกียงแก้ว แสบสลับขั้ว สวนอาหารบานใจ อาญารัก โทน พรมแดนหัวใจ คู่หูคู่เฮี้ยน โยมบาลเจ้าขาสองเรื่องนี้เป็นผลงานรับเชิญนะคะ แล้วก็มีเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้า ลีลาวดีเพลิง เพลงรักเพลงลำ เจ้านาง ฉันทนาสามชา ลิษยา อกธรณี ชาติลำชี อันนี้เป็นละครบู๊ เจ้าสมิง อันนี้ก็เป็นละครบู๊ บ่วงสบาย พายพิฆาต อันนี้ก็เป็นละครบู๊ ไวรัสไวเลิฟ ตอนนักรบชุดขาว และผลงานที่เตรียมจะลงจอเร็วๆนี้ ก็คือเรื่องทะเลเดือด เรื่องนี้ก็เป็นละครบู๊นะคะ แล้วก็เรื่องหลงกลิ่นจันทร์ เรื่องนี้กำลังถ่ายทำอยู่ ส่วนเรื่องเสาห้า เธอรับบทเป็นชลดา ประกบคู่กับจินจินนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนางเอกเสาห้าในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง ห้า คน คุณชื่นชอบคนไหน ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่เคยดูผลงานของนางเอกคนไหน ก็ไปหาย้อนดูกันได้นะคะ ส่วนนางเอกที่เคยผ่านละครบู๊มาแล้วก็มีทับทิม เนย แล้วก็เจด้า ส่วนนางเอกอีกสองคนก็คือการเมนิสากับการณัชชา ซึ่งเขาทั้งสองคนก็ยังใหม่อยู่ เอาเป็นว่าทุกคนมาให้กำลังใจเขากันนะคะ เราเชื่อว่าเขาทำได้แน่นอน แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้เราทำคลิปเปิดผลงานละครทั้งหมดของทับทิมนะคะ แบบละเอียด แบบว่าเธอได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหนในเรื่องนั้นอะไรอย่างนี้เนี่ย เหมือนที่เราทำไปหลายๆคลิปของนักแสดงหลายๆคนก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้แล้วกัน เพราะว่าผลงานของเธอเนี่ยเยอะมาก คลิปนี้เอาไปแบบรวดเร็วก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบลงลึกรายละเอียดให้อีกที ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ ข้อมูลที่เรานำมาฝากผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย และถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก ก็คอมเมนต์บอกให้เรารู้ได้นะคะ